ไม่มีอะไรเลยมีแต่ เอ่อ structure ของเขาเหมือนเปลือกไข่อย่างเดียว แต่โครโมโซมนิวเคลียสข้างในไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า ศูนย์ N แต่ผสมกับสเปิร์ม บางครั้งมันอาจจะเป็นสเปิร์มตัวเดียวเข้าไป แล้วก็กลายไปเป็น สอง N ข้างใน หรืออาจจะเป็นบางบางทีอาจจะแจ็คพอตสเปิร์มสองตัวเข้าไปพร้อมกัน เป็น สอง N ข้างใน อ้าวครบนี่นะ เป็น diploid cell แล้วเนาะตอนนี้เนาะเดี๋ยวเตรียมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นเพื่อเหมือนจะกลายไปเป็น embryo แต่มันไม่สมบูรณ์แบบเพราะมันไม่มี maternal โครโมโซมเข้าไป ใช่ไหมมีแต่ paternal อย่างเดียว สุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของ complete mole อ้าวและส่วนไหนลูกที่กลายสภาพมาเป็น cystic villi อะไรพวกนี้ที่หนูเห็น
คือ สองส่วน
เราเห็นชิ้นนี้มาแล้วตอน neoplasia จำได้ไหม ทำไมไปไปไปนำเสนอตอน neoplasia เพราะ แนวโน้มมัน
เอ่ออันนี้
พวกนี้ลักษณะแบบนี้เวลารักษาลูกโอกาสจะ turn ไปเป็น malignant มีสูงมาก
เป็น malignant
chorio ใช่ไหม amniotic carcinoma อะไรชื่อเต็มอาจารย์ลืมแล้วเนี่ย เพราะงั้นโอกาส turn ไปเป็น malignant มีสูงมาก เพราะฉะนั้น เวลาหลังจากตัดมาแล้วใช่ไหม hysterectomy ที่เพื่อนบอกตัดออกไปเสร็จแล้วเนี่ย treat อันต่อมาคือต้องทำคีโมทำเรดิโออะไรให้เหมือนเสมือนหนึ่งเป็น malignant tumor ไปเลย นะเพราะฉะนั้น trophoblastic cell ของเขาตอนที่ มีการผสมแล้วเป็น embryogenesis อะไรเรียบร้อยแล้วนั่นแหละ แต่เนื่องจากมันมันผิดมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่มันจะฟอร์มร่างมาเป็น embryo มันเป็นไม่ได้ งั้นสิ่งที่มันเป็นได้มันมีแต่ placenta ส่วนของ paternal จะเป็นส่วนที่จะทำให้เกิดการสร้างเป็น placenta ว้ายอะไรวะเพิ่งเพิ่งชิ้นเดียวเองอ่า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 สรุปก็คือมันก็มีแต่ placenta และ placenta นั้นก็ไม่ได้เป็น placenta ที่ปกติ มันก็เป็น placenta ที่ส่วนที่อ่าจะกลายไปเป็นไอ้พวก chorionic villi อะไรตรงเนี้ย มันบวมน้ำขึ้นมา swelling เนาะก็กลายเป็น villi เม็ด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 คำไข่ปลาอุกนั่นเองนะ ลองไป search ดูนะปลาอุกหน้าตาเป็นยังไงไม่รู้อ่ะ